ครับ มา ประกอบ ปั้ม น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เนื่องจากว่ามันมันบ่มีโอลิงนะครับเนี่ยมันบ่มีโอลิงมันมีแต่แผ่น แผ่นตัวนี้นะครับ ก็เลยใช้วิธีเอากาวท่านะครับ กาวท่าให้สีหนาๆไว้นะครับ นะ นี่ครับ นะใส่กาวท่า ซอย นะ มันค่อยสิบ่หัว นะ กาวท่าไว้แล้วเอาตัวนี้ไว้นี่ก่อน นะ ต่อไปก็ มาเบิ้งตัวนี้ ขยับไป ถ้าตัวนี้ให้มัน กาวสี หนาๆไว้นะ ป้องกันน้ำมันหัวนะ เนื่องจากว่ามันบ่มีโอลิงนะครับ ก็ต้องใส่กาวซอย ใส่กาวซอย มันบ่มีโอลิง นะ นี่ใส่กาวซอย ใส่กาวให้ดีๆ เอา โอ้เจอแล้วน้ำท่ามือ หลังจากที่ท่ากาวแล้ว ก็ตัวนี้ทั้งในนี่ให้มันเป็นบักอยู่ตรงกลางนี่พอดีนะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ ให้บักอยู่ตรงกลางพอดีนี่ให้ตัวนี้อยู่ตรงกลางพอดี นะ ใช้น็อตเตรียมน็อตไว้ แล้วก็ เข้าไปเลยครับนี่ตัวนี้ นั่น นะ ใส่น็อตขันเลยมาเนี่ย ใส่น็อตขันไว้เลย น็อตสามตัว ขันไปเลย น็อตเบอร์ เบอร์ใด สงสัยเบอร์สิบสองมั้ง อันนี้สิบสี่บ่ได้ ในเบอร์สิบสอง มึงป่อนดูมึงป่อนดู อันนี้สายน้ำมัน สิบแปดฮอดยี่สิบเอ็ดอันนี้สายน้ำมัน ตัวนี้ตัวนี้คือปั๊มน้ำมันตัวนี้นะ ตัวนี้ สิบเจ็ดฮอดยี่สิบ ประแจปอนสิบเจ็ดฮอดยี่สิบนี่ เอาหยุดก่อนเดี๋ยวเอากุญแจมาก่อน ขันโบ ยึด ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง สิบเจ็ดจุดสี่ถึงยี่สิบจุดสาม เอาประมาณยี่สิบ สิบเก้าฮอดยี่สิบ ประมาณสิบเก้าฮอดยี่สิบนะ นะ ติดแล้ว นั่นแล้ว นะนั่นแล้ว นะนั่นแล้ว เดี๋ยว เอาขึ้นอีกน้อยเขาอาฮอด ยี่สิบจุดสามเดี๋ยว เอา นี่ ยี่สิบจุดสามตามตำราเลย นะ เอา นะ กันแล้ว อ่ะได้แล้ว จบแล้ว ได้แล้วเจ๊ นี่ตั้งว่าวให้มัน อยู่ซ้ำเลย เนี่ย ปรับว่าวให้มันอยู่ซ้ำเลย เนี่ย เนี่ยเห็นปัดเห็นปรับว่าวมันอยู่ซ้ำเลย มันรวมรวมรวมหน่อยนึง นะ รวมหน่อยนึง รวมลายก็บ่ได้ครับลายก็บ่ได้ให้มันรวมหน่อยนึงนี่ เอาท่ากาวก่อนไปเลย ท่ากาวนี่ เอาท่ากาวโปรตีนซะก่อนเอาหยุด พี่ เอาโปรตีนใส่เอากาวใส่ซะก่อนแล้วโปรตีนใส่ เอาน็อตใส่ นี่ ใส่บ่ถือทางบ่บ่เข่าไหมบ่ตรงไหม ใส่ถือข้างจึงค่อยตรง ให้เอาน็อตใส่ก่อนเนี่ย ไปมาพี่บัตรนี่ซึ่งอันนี้ขึ้นทึ่ง เข้าไป เดี๋ยวไปแจปอนมาหันก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว แรงขันโบยึด ฝาครอบวาล์ว นี่เห็นบ่ แปดจุดเจ็ดถึง เก้าจุดสี่ เอาแค่เก้าพอ ตั้งแค่เก้าพอ เจ็ด นี่เก้าเห็นบ่นี่นี่เก้า นี่เก้า เก้าจุดสี่ นะเห็นบ่เก้าจุดสี่ ล็อก นะ เอาเบิ้งบาดนี่เบิ้งตัวนี้ ได้แล้ว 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 ได้แล้วฮะ รันแล้วโอเค มาตัวนี้ นี่เห็นป่ะท่ากาวใส่แล้วเราก็มาตัวนี้ ตัวนี้ก็ท่ากาวใส่แล้วเอาโปรเจนพิษแปะไว้นะ แล้วก็ ตัวนี้ ก็ต้อง ใส่ตัวนี้น้ำตัว ใส่ตัวนี้น้ำ นี่ อ่า อ่า เอาใส่ไป เห็นป่ะ ตรงแล้ว เดี๋ยวเอาประแจปอนมาขันมันมีประแจปอนนี่ตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยว เอา เครื่องมาสิเอาขันสุดท้ายบ้านนี่ เอา หม้อกรองอากาศใส่ หลังจากที่ขันน็อตตัวนี้แล้ว หลังจากที่ขันน็อต ท่อไอดีแล้วเอาหม้อกรองอากาศใส่บ้านนี่เอา หม้อกรองอากาศใส่ ตัวสุดท้าย นะ ตัวนี้ก็ขันให้แน่น อยู่แล้ว อยู่แล้วจากนั้นก็ ใส่คันเร่ง เอา พอหลังจากนั้นก็จะใส่น้ำมันเครื่อง ใส่น้ำมันเครื่องแล้วก็ใส่น้ำมันโซล่าแล้วก็สิติดลองเบิ้งเอา หยุดก่อน